ผม
มาในคลิปเดิมเลยนะครับเขาถามว่า อย่างนี้การตั้งสำรองมันก็ทำให้ control ตัวเลขกำไรได้ใช่ไหมครับ
ใช่สิ
อืมอ่ะพี่อธิบายการตั้งสำรองหนี้เสียอีกทีได้ไหมครับ
ได้ คือปกตินี่นะครับ มันมีกฎหมายนะครับ <coughs> ของแบงก์ชาตินี่แหละนะว่า ถ้าบริษัทเนี่ยมี NPL นะขอใช้คำว่า NPL แล้วกันนะครับแทนคำว่าหนี้เสียนะ อย่างที่บอกนะ ว่าหนี้เสียมันแปลว่า <coughs> มันจริงนี่คำว่าหนี้เสียมันคือหนี้ศูนย์อะไรพวกนี้นะ ซึ่งจริงมันเป็นอีก step หนึ่งอะนะคือแบบมันบริษัทมั่นใจว่าทวงไม่ได้แน่ๆแล้ว เช่นเกิน1ปีไปแล้ว อันนี้จะเรียกว่าหนี้เสียนึกออกปะแต่คำว่า NPL มันแค่3เดือนเองนะก็เรียกว่า
ครับ
NPL แล้วนะ คีย์เป็นแบบนี้ ตามกฎหมายเนี่ย ถ้าลูกหนี้นะครับ ไม่ชำระหนี้เนี่ย เกิน3งวดก็คือ3เดือนนั่นแหละนะ ลูกหนี้กลุ่มนี้จะถือเป็น NPL นะครับ <coughs> ทีนี้ตามกฎหมายคือ NPL เนี่ย บริษัทเนี่ยต้องตั้งสำรอง 100% ของหนี้สินที่ NPL อ่ะมีคงค้างอยู่ ของหนี้สินที่ NPL มีคงค้างอยู่นะครับ ประมาณนี้ เช่น <coughs> ตอนกู้อ่ะ สมมติกู้มา100,000เบิร์ตแล้วก็ผ่อนไปเรื่อยๆแล้วนะ หลายงวดแล้วแหละจนเหลือ 50,000 แล้วก็ผ่อนไม่ไหวนะ ก็จะกลายเป็น 50,000 บาทเนี้ยนะ จะกลายเป็น NPL บริษัทเนี่ยก็ต้องตั้งสำรองหนี้เสียทั้ง 50,000 นี้ เพราะเวลาเสียมันเสีย 50,000 เลย ถูกต้องไหมถ้าเสียจริงๆอ่ะใช่ไหมฮะ ก็ต้องตั้งสำรองทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าตั้งสำรองตามกฎหมาย ตั้งสำรองตามกฎหมาย แต่ว่าผู้บริหารเนี่ยสามารถมีวิจารณญาณพิเศษได้ เช่น ตั้งเผื่อได้ ตั้งเพิ่มได้นะ เพื่ออะไร สุดท้ายเขาตั้งเผื่อกัน เพราะอะไร เพราะถ้าธุรกิจยังเติบโตอยู่ สุดท้ายพอลูกหนี้เพิ่มขึ้น ต่อให้ NPL อ่ะมันเปอร์เซ็นต์เท่าเดิม คือ 1% เท่าเดิม แต่พอก้อนหนี้มันใหญ่ขึ้นจาก 70,000 ล้านเป็น 80,000 ล้านเนี่ย ไอ้ 1% ก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมจาก 700 เป็น 800 อยู่ดีจริงไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสุดท้ายเขาจะมักจะตั้งเผื่อกันไว้ในอนาคตไปเลย นะครับ มันก็เลยมีคำว่าวิจารณญาณเนี่ย ของตัวผู้บริหารนะเพิ่มเข้าไปด้วยทุกๆปีทุกๆไตรมาสนะครับ ทีนี้ มันจะมีคำว่าหนี้ สำรองหนี้เสียสะสมนะสำรองหนี้เสียสะสมที่เรียกว่า provision นะครับไอ้สำรองหนี้เสียที่มันสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันเกินไปเรื่อยๆไงสุดท้ายเนี่ยนะครับไอ้ตัวสะสมเนี่ยมันจะมีมูลค่าเนี่ยมากกว่า NPL เนี่ยอาจจะประมาณสัก 150% 200% อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับไอ้ส่วนเกินเนี้ยมันทำให้มันเป็นส่วนเกินเขาเรียกว่าในความเห็นของผู้บริหารนึกออกปะดังนั้นเนี่ยเขาเลยสามารถเล่น กับส่วนเกินนี้ได้อยู่แล้ว นึกออกไหมฮะเล่นกับส่วนเกินนี้ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นของผู้บริหารไง และในอนาคตเนี่ยพองบบางไตรมาสเนี่ย มันอาจจะแบบเฮ้ยมันไม่ค่อยดีเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันครับที่เขาเนี่ยจะไม่ตั้งสำรองเพิ่มเผลอๆเนี่ยกลับรายการด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืม อะก็สรุปว่ามันก็ control ได้ใช่ไหมครับ
Control ได้แต่ว่ <clears throat> าก็จะไม่ต่ำกว่าสิ่งที่กฎหมายกำหนด
ทำทำไปเรื่อยๆอืมๆ แต่ผมเข้าใจว่า
กฎหมายกำหนดคือ 100%
ถ้าทำไปเรื่อยๆ มันก็จะต้องโผล่ออกมาสักวันอยู่ดีใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าบริษัท่ผลประกอบการไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ใช่ถูกต้องครับถูกต้องมันทำไปตลอดชีวิตไม่ได้ครับ
อืม
มันทำได้แค่บางไตรมาสเองเบิร์ต
อืมๆ
แล้วพี่คิดว่าเราก็ควรดูภาพรวมไว้อะว่า
อา
coverage ratio มันเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้ายังสัก 140% ขึ้นส่วนตัวนะคือว่าถ้า 140% ขึ้นพี่ก็ยังพอใช้ได้นะหมายว่าสบายๆอะว่างั้นเถอะไม่มีความกังวลอะไร เขาจะเล่นอะไรก็แล้วแต่เขาไม่เป็นไร แต่ขอให้เรารู้ไว้ว่าเขาทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยขอให้เรารู้ไว้ด้วยครับ
ครับ